มองไปในสวนนั่นน่ะ ฮะ เออบักนี่ สิมาหยังนี่ มึงสิมาหยัง เออ สิมาหาเขาติเขาเมียพะแห้งล่ะ เขาเมียบ้านแล้วเจ้านายมึงเขาบ่อยู่แล้ว ผักกูก็ตายเรียบบ่เหลือ มันน้อมมันแนม ฝนกินตายหมดแล้วไป บ่เหลือโดนฝน ฝนตกมากมันก็ตาย โอ้ทุเรียนสงสัยจะตายแล้วโดนฝน เนี่ยกาแฟ อาราบิก้าโรบัสต้า รอดไหมนี่โดนฝนมากๆก็หงอหงอย โอ้ เจ๊งหมดแล้วสวน นี่ก็มีแต่หญ้า มีผักเลย ข้าวโพด นี่มาถางหญ้าสักหน่อยเดี๋ยว ตำลึง ปลูกไม่กี่วันงาม ในละผักเรา มีแต่หญ้าเขาปลูกผักปลูกหญ้ากินเขาว่า จะมีผักปลูกหญ้ากินจริงๆนะนี่ กาแฟ รอสัก 4-5 ต้นนะ แก้วมังกร แก้วมังกร นี่ต้นหนึ่ง กาแฟเรา โกโก้ก็โตนะ ยังพันในขวบเลย10 เดือน9 เดือน อู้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  น้ำขังส้วมสวน ตกหนักเกินฝนนี่ก็ งามอยู่ ไอ้ขวบแล้ว งอกไหมนี่ ไม่งอกเลย ทำแผลไว้ก็ไม่งอก โอ้ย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  ปอน ผักหวาน เริ่มต้นใหญ่แล้ว ผักหวานผักหวาน ข้างในต้นมาเริ่มต้นในนี่ พืชพี่เลี้ยงนี่ก็เยอะจัง ต้นนี้ใหญ่ละผักหวานเรา สูงมาก โอ้ยยุง ไผ่ ตะวันตก โอ้ยยุงเยอะกลับบ้าน ได้เอาหมวกมา ลำไยลำเยย รอดไหมนี่ ก็แตกใบอ่อนอยู่นะโกโก้นี่ก็ โอ้ยุงยุง นี่ว่าจะตายก็แตกใบออกมาอีกแล้วไม่ตาย ริบหรี่ริบหรี่มีต้นหนึ่งก็ไม่ตาย ต้นโตก็โต โอ้ดิน ชุ่มน้ำมากก็จะตายไหมเนี่ย เดินจนขาจมไปในดินได้เลย ฝนตกทุกวันโอ้ย ยุงเยอะ ก็งาม นี่มาสวนดีกว่าว่า ใส่ปุ๋ยซะหน่อยเตรียมกลับบ้าน เตรียมกลับกรุงเทพ งามอยู่เนาะ น้ำฉ่ำไป ดินจนเดินขาจะจมลงไปในดินได้ ต้นนี้ก็ใหญ่ ใหญ่มาก จะรอดอยู่หรอกเนาะใหญ่อยู่ นี่ก็ใหญ่ต้นนี้ สุดยอดเลยต้นนางเอกนี่ มโหฬาร ถึงอกละสูงละ ใหญ่สุดเลยต้นนี้ รอดต้นเดียวก็คุ้ม นี่อย่าไปขุดมันนะ ปอน อีหยังหล่อนหูแย่วะ กาแฟ ขี้หมามันก็ไปดม มันเล็กๆรอดอยู่หรอกมั้งใบเขียวละ ทุเรียนนี่ดิโดนฝนหนักๆเป็นไงมั่งนี่ ใบหลุดใบร่วงแล้วตายซะแล้วมั้ง หักแล้วกิ่งเน่าแล้วเนี่ย รอดไม่รอดก็ช่วยไม่ได้หรอวะ มามาปอน ชมสวนชมสวนจะกลับบางกอกแล้ว ผัก โอ้ โดนแต่ฝนจนจะตายหมดแล้ว โดนต้นไม้สูงด้วย มันไม่ชอบร่ม ส้มโอ มะพร้าว มะพร้าวก็โตแล้ว อินทผลัมอยู่ไหน อินทผลัม อินทผลัม แต่ละมันก็ไม่โต โตแต่มะพร้าว มะพร้าว แตกใบงามแล้ว พอน้าแมนกลับไปมันก็งามเลยมัน งามแท้แป๊บเดียว ที่นอนพ่อใหญ่ชายมานอนทุกวัน ไม่ได้เอาเข้าไปหรอกนี่ นอน พ่อใหญ่ชายมานอน ไม่ได้เอากลับหรอกเตียงตะแคร่นี่ หน่อไม้เพียบเลยคันนี้ กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วฝนตก เต็มไปหมด นั่นนะ โอ้ ไม่มา 3-4 วัน ตายตาย หน่อเรียวหมดแล้ว เป็นลำหมดแล้ว กลับบ้านแล้วบ่ เอา เจ้าของไม่อยู่กลับบ้านเลย โอเค กลับบ้านก็กลับบ้าน มันกำลังงาม มีคนมาขอซื้อ ป้าทรายก็ไม่ขาย ข้างสวนน้ำขังเต็มเลย น้ำฝนตกทุกวัน